เพราะว่า
กันนะเมื่อพุ่นละ
เพราะว่าบ่คำกับสินได้อยู่แต่มื้อนี้เด้ มื้ออื่นก็ได้เดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าฮอดกำหนดแล้วบ่คำมาเรือให้ไหน
กินก่อนแล้วยังไปเก็บ
เมื่อเดี๋ยวสิจักเจอ ก้อย มีหยังที่กัดเนี่ย สุขกกเลยบ่ ม่วงเหี่ยวว่าม่วงสุกจะ
เหี่ยว
ชม เสียดอกตัวกินเยอะ ส้มเนาะ พากันมาปิดมะม่วงมื้อนี้กู้มะม่วงไว้เนาะ เมื่อให้แต่พ่อเพิ่นแน่ เพิ่นโทรมาบอกให้มาเก็บกู้มะม่วงนี่เด้อเพิ่นว่าทางบ่คำก็เลยพากันมา ขึ้นกกม่วงพี่น้องเลยเนาะ มาเก็บมะม่วงอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาตามทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้เนาะ เอาก่อนอื่นเนาะทางบ่คำกับสาวอินก็ กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลพี่น้องเนาะ
แม่น มาพบมาพ้อกับว่าสาวอินแล้วก็บ่าวคำคือเก่า
แม่น
หน้าซีนก็คือแบบมื้อนี้ก็คือแบบ เริ่มแล้ว เริ่มเข้าที่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง
ฮะ
โครงหน้านะ
แม่น โครงหน้าเริ่มงามแล้ว
นั่นแหละพี่น้องเนาะ คือทางสาวอินเพิ่นก็อาการก็ถือว่าไคแน่แล้ว เพราะว่าหลายเนาะ หลายท่าน หรือว่าหลาย FC ก็คือสิฮู้กันดี ช่วงประมาณ
<laughs>
2-3 มื้อคือหลังนั่นแหละ เป็นหน้าไข้หน้าบวม แต่ว่าคือตอนนี้มือยังบวมอยู่
มือยัง
แต่ว่าหลายคนเฒ่าหลายคนก็เว้าอยู่ว่า กกไม้กิน กกเกี้ยงกินหั้นนะ เพราะว่าอยู่เฮือนมีกกเกี้ยง กกเกี้ยงร้อน ทางสินเพิ่นกายไปไล่ควายมื้อนะ ก็เลยไปกวดไปซักคือซักยา ตามที่ว่าเฮาไปกวดเพิ่นก็ว่าแพ้อากาศ
แพ้มันเนาะ เป็น ผื่นอิหยังขึ้น แต่ว่าก็บ่คิดเนาะ ไปไล่อยู่ไปไล่ แต่บ่คิดว่าเพิ่นสิมาลิ้นโตหรือว่ามากินเนาะ เพราะว่าซีนบ่เคยเป็นจักเทื่อเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่เก่าก็กายอยู่เนาะ
แม่น แต่เก่าก็กายเด้พ่อแม่พี่น้อง แต่เก่ายังเข้าใกล้แต่ว่าบ่กิน มารอบนี้ก็คือแบบ โอ้ย ปูนเปือมันบ่ได้เป็นตาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นมื
แม่นมื้อนี้เอามาหยัง
มาเอามะม่วงมื้อนี้
แม่นมาเอามะม่วงมากินในบ้านนี่
เอามะม่วงมา เก็บกู้เมื่อไว้ให้แต่พ่อเพิ่นพร้อม
แบ่ง แม่นแล้วก็แบ่งกันเอาเมื่อพุ่นละ
เพราะว่า บ่คำกับสินได้อยู่แต่มื้อนี้ได้ มื้ออื่นก็ได้เดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่เนาะได้อยู่กับ
เพราะว่าฮอดกำหนดแล้ว
เวลาคือไว้เฮี้ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องได้อยู่กับลูกแต่ถ้ามื้อนี้ซื้อมื้ออื่นก็คือสิได้ไปปะลูกแล้วแล้วก็ไปปะครอบครัวเนาะ
แม่
เพราะว่ากลับไปสู่งานคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
จังใดก็ฝากให้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวคำและก็สาวอิน
แม่เนาะฝากแม่เด้อเนาะเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนเนี่ย
<laughs> ไปบัดนี้ไป
ไป บ่เว้าหลายใหญ่ห่างมันแดด <laughs> แดดแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแดดแบบโอ
แม่น เดี๋ยว้
ย
สิขึ้นไปเอาเด้อเจ้า
แม่น
สิเก็บอยู่ลุมพี่บ่
ข่อยสิปิดแถวหลุมนี้ ข่อยสิกู้แถวหลุมท่า
เอากระตาเนี่ยปิดกระตาไป หย่อนลงมา
โอ้มันซ่าเลยเอาหน้าขึ้นไปเลย กระสอบเลยปิดเลย
ไปสปะปะ
ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไป โดยแม่พี่น้องซีนเด้อมะม่วงสุก
เดี๋ยวเลย
สุกข้าวต้นเลยโดย
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่กินมะม่วงสุกก่อน
เห็นบ่คำอยู่บ่
ข่อยได้มะม่วงสุกเด้
ฮะ
ข่อยได้มะม่วงสุก
เห็นงมลุกเลย
แม่น
โอ้ เจ้ากะ
เขามาอยู่เทิงเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
โอ้งงลายขนาด
แม่นเก็บเอาเบิดเลยเด้อเพราะว่าปั่นกันหลายคนเนาะ แล้วก็ทั้งทแม่ทพอเราสิบ่งไว้ขายเพราะ ที่นี่ก็บ่ได้อันนั้นดอก
ขันเอาเลยเนาะ
ที่นี่สิ แบ่งเมื่อให้ทางพุ่นละทพอทั้งแม่ทั้งข้างล่างกินพ่อของพี่น้องเพราะว่าจีนบ่อยู่แล้วก็
โอ้ม่วงทุกเลยเฮ้ย
บ่มี ฮะ
ม่วงทุก
จะอย่าถิ่มมาเด้อมันสิเละ
นี่ได้เลยฮะ
ไป
เห็นว่าคือโป๊ะลงไปนี่
โดย
โอ้ตัวนี้กันนะ
หวานพ่อแม่พี่น้องเลย มะม่วงไงเนาะ หวานแห้ง
หวานบ่
แม่นแซ่บ
โอ้กินป้าบ่คำ เห็นว่าเขากินลง
แม่นเห็นถิ่มลงแล้วมาแล้วจังเก็บ โอ้ย เห็นแต่บ่เปื้อนพ่อแม่พี่น้องเลย
โอ้ลึกเลย กินเชื่อเลย อ๋อแต่บ่คำมาเลียวให้เลย
ทิ้งก่อนแล้วจังไปเก็บ มื้อนี้เราจะกู้เบิดเลยมาเบิ่งกันว่าสิได้หลายหรือน้อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้เรากู้หมดแม่นบ่บ่าวคำ
ฮะ
มื้อนี้เรากู้หมดแม่นบ่
เออกู้เบิด
แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกันว่าสิเฮาสิได้หลายส่ำใดเนาะ
เนี่ยเด้อ บอกแม่พี่น้องกันว่า ถ้ามาลุ้นเบิ่งว่าช่องกระสอบนี่เต็มเรือสิเหลือ
แม่นสามกระสอบ
ฮะ
สาม
มีสามบ่
แม่น
โอ้ สามกระสอบ
มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องว่าเฮาสิได้หลายส่ำใด
ฮะ
เพราะว่าทั้งเจ้าอินบ่อยู่แล้วก็ถ้าพ่อเจ้าแม่เพิ่นก็
โอ้เสือบ่คำเปื้อนเบิดเลย ฮะ
บ่ค่อยได้ไปมาหาสู่กันเพราะว่ายามนี้ก็ยามเวียกพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าทางเจ้าอินบ่ได้ไปทางไหนอยู่นี่คือสิได้กินเรื่อยอยู่ม่วงก็ได้ ว่าชื่นมาดูเด้
ไปใช้ ไปใช้
ว่าถ้าเฮาบ่อยู่แบบเฮาไปเฮ็ดเวียกไปสินะถ้าพ่อถ้าแม่ทางนั้นก็เพิ่นบ่ได้ค่อยได้กินว่า
อ่า
เพราะว่า บ่ได้ค่อยไปมาหาสู่มันไกลเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยากเวียงทางเพิ่น แต่ว่าทั้งบ่าวคำกับชินอยู่นี่มาไปสิล่ะเกือบคุมื้อแม่นบ่บ่าวคำก็เลยแบบได้กินอยู่มักกล้วยบ่มักหยังสิ่งก็สิออกมาเอามาบ่มไว้เพราะว่าทางเฮือนสิน่ะ
เนี่ย
มันบ่เป็นปีนี้ม่วงๆก็มีอยู่กกนึงแต่ว่าบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อก็เลยแบบมารอบนี้ก็ เอากลุ่มไปเลยแล้วก็ได้เท่าใดก็เมื่อแบ่งแล้วสิก็เสียเมื่อพุ่นละ เนี่ย มาไว้ให้ลูกกิน
เห็นบ่คำอยู่บ่นี่
ฮะ
เห็นบ่คำอยู่บ่
บ่เห็นเลย
บ่เห็นเลย แม่สะออนเจ้าบ่ม่วง ถ่ายไปพี่น้องเบิ่ง
โดยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแม่นะ เห็นบ่โอ้บ่คำปทิมลงพุ่นอ่ะ
เต็มพื้นเลยบ่
แม่นบ่โอ้
เฮ็ดแต่ฟาดตาเลยโอ้ย ย่อเด้บัดลมไทยเด้
ใส่
เอาพูดว่าแตนฟาดตาเนี่ย
ก็ดีเลย มันยังมุ้งตูไหม
บ่
เห็นบ่บ่คำนะ
เห็นบ่พี่น้อง นี่ม่วงๆนี่
ใส่
ระวังนะตัวนี้เป็นตัวอยู่นะ
บ่
นี่ระวังนะ
ป๊าดพ่อแม่พี่น้องมันอันน่ะเมื่อบ่มมาเด้มัน
นี่
แก่แล้ว
น้อง
ป๊าดเบิ่ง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 เรือเขากินเนี่ยพ่อแม่พี่น้องนี่ ป๊าดแม่นี่แล้วไปปิดลงมาบ่ได้
เห็นนะ โอ้ สี่มา ฉันจะตามเราจะพิดอะไร
ได้เดี๋ยวค่อยปิดออก
อย่างเขาปิดเลย
ใส่
นี่เด้นี่ สองหมาก เห็นไหม นี่
นะ
หลายคือดกให้ขนาดนี้
แม่น เบิ่งคักๆเด้อเอาเบิดเลยเด้
บ่ข้ามย่านแต่คนมาเอาก่อน
เมื่อวานเนี่ยสิเว้าให้ฟังพ่อแม่พี่น้องเลย ถ้าพอเพิ่นเป็นฝีบ่เป็นเนี่ยก็ของน้องเป็นฝีเนาะในแบบ
เป็นสี
ในขาเพิ่น แต่ว่าด้วยความที่เพิ่นย่านนะออกมาเบิ่งมะม่วงเพิ่นน่ะด้วยความที่ว่าย่านเขาเอาเบิดเพิ่นก็ออกมาเพิ่นว่า โอ้ยเพิ่นว่านั่งรถเฮาบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นขี่รถถีบไฟฟ้าเพิ่นแม่นบ่ เพิ่นขี่รถถีบไฟฟ้าเพิ่นว่ามื้อตอนมื้อเช้านี้สิก็บ่เข้ามาเพิ่นว่าโอ้ยนั่งรถข้างเดียวเพิ่นว่าเอ้าเป็นหยังวะเจ็บขาเพิ่นว่าเป็นฝีแล้วเพิ่นว่านั่งบ่ได้โอ้ยว่าเจ้าสิออกไปเอาหยังวะเพิ่นว่าออกไปเบิ่ง ญาติเขาเอาเบิดเพิ่นว่า โอ้ยว่าเพิ่นว่า
จะหาเราแถวลงมันเลย เบิดแล้วงาน มันขึ้น
มีเสือ
มีเครื่องกล้องมาทางแล้ว
ลายตาย้อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแม่พอ ผลผลิตเฮาปีนี้ได้หลายอยู่แล้วเนี่ย
มันอยู่นี่
นี่ปลูกแบบธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องมะม่วงมะม่วงต้นหมอรวมมะม่วงใหญ่บ้านเฮาหั่นล่ะ แต่ว่าได้กินกุปีได้เพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องปีกายนี่ก็มากให้กุปี มึงแม่พ่อแม่พี่น้องนี่อุ้ย มีแต่หมากแบบ มันสิสุกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาบ่มไว้อีก2 มื้อ 3 มื้อก็สุกแล้วนี่ นี่ มึงแม่นี่
กำลังเป็นดอกอยู่แบบนี้
แม่น ผมแม่พ่อแม่พี่น้อง ทางนี้
เฮ้ยสิลงบนไหนมีแต่ม่วงให้เลย
ฮะ
ลงบนไหนนี่
บนใดก็ลุกรอด
เอ๊ะมันขึ้นดิน
เป็นได้ไปได้
โอ้ไม่พี่น้อง
ปูเนาะปูแล้วโทรมาตอนนี้เราว่าทพอในเฮือนแล้วเพิ่นโทรมาว่าโอ้เพิ่นว่าออาม มาเอามะม่วงเด้อเพิ่นว่ามากู้มะม่วงในเด้อ สวนหมากเพิ่นมีแต่หมาก
จะหมักอ้วนเนาะ นี่หมัก
เพิ่นน่ะตัวเนาะแม่นตัวเนาะ
โอ้
งามแฮง
พี่น้องเอ้ย นี่ ปั่นยังหน่อยกว่าอีก นี่ เมื่ออีก2 มื้อ 3 มื้อก็สุก
สุกแม่นเพราะว่าอยู่เฮือนมักกินถ้ามะม่วงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าแม่ถ้าพ่อทั้งสี่นี่กินกับข้าวเลยเพิ่นนะเพราะว่า จังน้อยก็ไปปลูก
โอ้หมักนี่แตกเลยเนาะ
แม่นเด้ก็มันนะ
เบิ่งกินให้พี่น้องเบิ่งเบิดว่าหมักหนึ่ง สิเบิดอยู่บ่
ผ่า
ฮะ
เอามีด
ให้มี กัดเอาเนี่ย
กันยางมันเด้
เบิ่งเอามีดก่อน กินไปสดๆคาต้นเลย สิได้แต่ว่ามื้อเกี่ยว
แต่ผู้ออกเนาะผู้ออกเนาะ
เก้ยฮะ
ผู้ไปเอาหมากนั่นนี่ตัวมันออกนอกสิอยากกินตัวนั้น
โอ้ย
อ้าวใส่บ่มีสุเจ้าบ่มีพี่น้อง
เด้อ
มัน ให้เพิ่นไปเอา
จะกินผู้ละมากไปบ่
ฮะ
ฮะ
งาม
หมากเดียวกันเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวนี้เนาะ อย่างเลยพี่น้องเลย อย่างมัน นี่ยังไงจะเอาบัดนี้
เนี่ยมากล้วยแล้วก็ไปเบิ่งหน่อไม้เนาะมื้อเกี่ยงกินเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้สิกินกับหน่อไม้จะเป็นหยัง
เครื่องแกงมีอยู่
เครื่องแกงบ่
ฮะ
บ่ครบปานใดเพราะว่าผักเงี้ยงอ่อนทำบ่มีเด้ หาซื้อแถวบ้านนี่มีบ่ดอก
มี ไปแยะมีบ่
ผักเงี้ยมีสองก้าน
เออได้ พริกดิบเลย
มีเอามาแต่เฮือน เพราะว่าเตรียมไว้เด้
อ๋อ มันบ่ นี่คือมือก่อนจะไหนเก็บงู เมื่อจะจักเจือม ก้อย ตากล้อง เก็บถาเกียงม่วงก่อนเด้อ ม่วงกำลังมันโอ้ยพี่น้องเลย ลมในมื้อนี้นะ สองมื้อแล้วพี่น้องเนาะ ที่ว่า แจ้งกันว่าฝนตกมา เมื่อวานนี่นะ ครึมๆเมื่อวาน มื้อนี้ก็ครึมๆนะ ก็สิตกช่วงใดแหละ ลงมาเป็นที่พ่อแล้วพี่น้องอันนี้ พอดีได้สองกระสอบโอ้ย พอดีเต็มเลยพี่น้องเลย มีแต่อันหมากม่วงไอ้ต้อย นี่นะ มีแต่หมากใหญ่ อุ๊ย อ๋อ มีแต่จะได้พากันกลับเลยล่ะบัดนี้พี่น้องเนาะเก็บเบิดแล้วกะ โอ้โหตกครับ มีแต่ว่าจะได้พากันเมื่อบัดนี้ เก็บ มะม่วงแล้วก็ ไปหาเอา หน่อไม้เบิ่งก่อนไปหาหน่อไม้เบิ่งก่อนขนาดมีกะ เอามาแกงกินตอนเที่ยง สำหรับคลิปนี้ก็ คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะทางบ่คำกับสะอินก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็ลาพี่ลาน้องเนาะ ไปพบไปพ้อเนาะกับบ่าวคำแล้วก็สะอินคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบบุญขอบคุณเนาะทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวคำแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปเนาะ บ่าวคำกับสะอินก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะบ่าวคำ กับสะอินก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้
สบายดี
อ บ๊ายบาย